สวัสดีค่ะ หนูนานะคะ จากเพจที่ดินสวย 789 ค่ะ วันนี้พาลูกค้ามาชมโครงการบ้านสวนคลอง10นะคะ ที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่เราจะเปิดขายวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ และเปิดให้ลูกค้าเข้าชมวันที่ 24 และ 25 มิถุนายนนี้ค่ะ ทั้งหมดของโครงการนะคะที่เราจะเปิดขายนะคะ ทั้งหมด 63 แปลงค่ะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 62.5 ตารางวานะคะ จนถึง 157 ตารางวานะคะ และราคาเริ่มต้นแปลงละ 750,000 บาทค่ะ ทั้งหมดนะคะ มีโซน A จนถึงโซน F นะคะ และในโซนนี้นะคะที่หนูนายืนอยู่นะคะ เป็นโซน E และโซน F นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นโซน F นะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่หนูนายืนอยู่นะคะ เรากำลังเคลียร์ลิงพื้นที่อยู่นะคะ ปักธงปักป้ายให้ลูกค้าเห็นแปลงแล้วนะคะ ว่าแปลงที่เท่าไหร่นะคะ เนื้อที่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เป็นแปลง F9 นะคะ ขนาด 62.5 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 12 เมตรนะคะ ลึก 21 เมตรค่ะ ต่อ 1 แปลงนะคะ และในโซน F นี้นะคะ จะมีแปลงนะคะที่เป็นวิวทุ่งนานะคะ ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะได้วิวทุ่งนาแบบนี้นะคะ ในโซน F นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ บรรยากาศนะคะ เป็นเกษตรนะคะ แบบเกษตรนะคะ ได้วิวทุ่งนาด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแนวบ้านสวนนะคะ ด้านหลังเป็นแนววิวทุ่งนานะคะที่นี่ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ทั้งแถวนะคะ ในโซน F จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ เป็นวิวทุ่งนาตั้งแต่นะคะ ถนนนะคะ เข้ามาจนถึงท้ายโครงการเลยนะคะ ในโซน F นะคะ บรรยากาศสวยๆเขียวขจีแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะคะ ผ่อนคลายค่ะที่นี่ โซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนที่แนะนำอีกโซนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในละแวกนี้นะคะ ในซอยนี้นะคะ ก็เยอะพอสมควรค่ะที่นี่นะคะ และที่ดินที่นี่ถือว่ามีความสมบูรณ์มากทีเดียวค่ะ ระบบสาธารณูปโภคนะคะ ครบนะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ท่อระบายน้ำถนนคอนกรีตซึ่งกว้างถึง 12 เมตรทีเดียวนะคะ สามารถขับรถเข้าออกสวนกันได้อย่างสบายๆเลยนะคะ จอดรถอะไรได้นะคะที่นี่นะคะ การเดินทางนะคะ จากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามายังแปลงที่ดินนะคะ เพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรนะคะ จากฟิวเจอร์นะคะ เข้ามาแปลงที่ดินก็ 30 กิโลเมตรนะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดที่เดินทางจากเส้นคลองหลวงมานะคะ สามารถมาออกคลอง 5 คลอง 6 นะคะเส้นธรรมกายนะคะ วิ่งมาออกที่ว่าการอำเภอหนองเสือได้นะคะ และขับรถมายังแปลงที่ดินอีกเพียงแค่ 3 กิโลเมตรนะคะ ก็ถึงแปลงที่ดินค่ะที่นี่ เงื่อนไขนะคะของการซื้อนะคะที่นี่นะคะ ซื้อสดนะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อผ่อนนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ วันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ วันเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถซื้อ ที่ดินนะคะ ด้วยโปรโมชั่นเพียงแค่ 30,000 บาทนะคะ และผ่อนกับทางโครงการนานถึง 3 ปีเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่เราไม่ได้เช็คเครดิต ไม่เช็คบูโรนะคะ ติดแบ็คลิสต์ก็ซื้อได้นะคะ สามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนและเงินดาวน์นะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ได้นะคะ และระหว่างผ่อนลูกค้ายังสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้อีกด้วยนะคะ โครงการที่นี่นะคะถือว่า มีความสมบูรณ์มากทีเดียวนะคะ และถือว่าดีที่สุดในอำเภอหนองเสือนะคะ ก็ว่าได้นะคะ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะคะ โรงพยาบาล สถานีตำรวจนะคะ ที่ว่าการอำเภอหนองเสือนะคะไปรษณีย์หนองเสือนะคะ การไฟฟ้าหนองเสือนะคะ และอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะเซเว่นโลตัสตลาดเจริญกันนะคะ มีครบหมดแล้วค่ะ สามารถหาของกินของใช้ได้สะดวกสบายมากค่ะที่นี่ นี่ค่ะเรากำลัง clearing พื้นที่นะคะ เพื่อให้ทันนะคะ วันที่ลูกค้าจะเข้าชมนะคะ วันที่ 24 แล้วก็ 25 นี้นะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศ clearing นะคะ และถนนในโครงการนะคะ สังเกตนะคะกว้างมากค่ะตรงนี้นะคะ จากถนนนะคะ ไปถึงท้ายโครงการนะคะ ระยะทางประมาณ 1,200 เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาไม่ลึกนะคะ สามารถมองเห็นถนนนะคะ ไกลๆเนี่ยสามารถมองเห็นถนนได้เลยนะคะ ตรงนี้ นะคะถนนนี่ค่ะ คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่แตกไม่พังนะคะ ถนนยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวค่ะที่นี่นะคะ ไฟฟ้าพร้อมนะคะ แรงสูงแรงต่ำมีหมดนะคะ ตรงนี้นะคะที่นี่นี่ค่ะ ท่อระบายน้ำนะคะ ครบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะคะ หรือหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะคะ ที่นี่หนูนาแนะนำนะคะ เพราะมีความพร้อมมากทีเดียวค่ะ สามารถนะคะยื่นกู้กับธนาคารนะคะ เพื่อยืดระยะเวลาในการผ่อนนะคะ 20-25 ปีนะคะ สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ลูกค้าก็ลองตรวจสอบนะคะ กับธนาคารดูนะคะที่นี่นะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ บ้านสวนคลอง10นะคะ สามารถสอบ เบอร์โทรหนูนานะคะ เบอร์โทร 08 2424624 นะคะ และฝากนะคะเข้ากลุ่มนะคะเพื่ออัปเดตนะคะ รายละเอียดนะคะ ผังที่ดินนะคะ หนูนาจะอัปเดตในไลน์กลุ่มนะคะ ของหนูนานะคะ ที่ดินสวย 789 นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ใครเจอหนูนาคนนั้นโชคดีนะคะ มาเจอกับหนูนาเยอะๆที่นี่นะคะ วันที่ 24 25 26 นี้นะคะ สวัสดีค่ะ